She's dead, and he always kept it in the same place, just there.
สวัสดีจ้าพี่น้องแม่
I opened it this morning.
สุขุสุคน
It was murdered.
เอาอหย่างมาให้เบิ่งไปช้อปปิ้งมาพี่น้องไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วมื้อนี้
So where was it?
Put it in a drawer.
งึดหลายไปซื้อไก่มา ซื้อไก่มาอีหลาว่านอยากให้เฮ็ดอัน
Talked about his wife.
ลาบซั่นว่ะก็เลยว่าสิเฮ็ดลาบไก่ให้เพิ่นมื้ออื่นบ่ได้บ่แม่นมื้อนี้มื้ออื่นสิเฮ็ดลาบไก่ อีหลาว่าอยากเฮ็ดอันเฮ็ดลาบไก่ให้เบิ่งนะยายว่าซั่นว่าเออโอเคโอเคซั่นดอกสิเฮ็ดให้ดอกอีหลาคนงามเอ้ย ยายก็ขอมาโดนแล้วเนาะ
Did you guys
ก็สิได้เฮ็ดเนาะมันก็ยุ่งยากเนาะเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะมื้ออื่นสิเฮ็ดให้อีหล่ะอันสิเอาอันนี่ไว้แยกได้บัดนี้แยกใส่ตู้เย็น จะได้กินโดน กับอัน ซื้อขนมปังไว้อีหล่ะก็สิใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้กับอัน สต๊อกนี่สต๊อกที่เขาใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวมันเป็นแบบนี้เห็นบ่ สต๊อกที่ใส่น้ำ ก๋วยเตี๋ยว
Yes, I think we have established
มันหมด มันหมดก็ได้ซื้อมาหาอันพี่น้องเพราะว่า
Thief caught unawares.
เวลาเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังสิ กะ
He could have been surprised in her bedroom and just panicked.
มักพากันเฮ็ดสต๊อกเอานะ
See that Rolex watch on the bedside table?
Yeah.
A sneak thief would hardly leave that behind, would he? Now, what about these writers?
There were six of them.
เอาไว้ในเครื่องตู้เอาพี่น้องเอ้ย
Brian and Clapper, Amy and Honoria Lydiard, their sister-in-law,
ซื้ออัน น้ำปลามา พร้อม
Clapper, she helps along
น้ำปลาตาปลาหมึกบ้านเฮานี่
and then there was a visiting writer.
อันไปซื้ออยู่ร้านไทยโอ้ยร้านอันเอเชียพี่น้อง
Got any addresses?
ร้านเอเชีย
Well, the Clappers just live over.
ว่าเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นเว้าภาษาอีหยังกันวันนี้พอไปจ่ายเงินแล้วก็เลยถามเพิ่นว่าเป็นคนประเทศใดซั่นน่ะเป็นคนมาเลเซียพี่น้อง มาเลเซียบ่เป็นคนไทย อันนี้อัน
Garage boy.
เบคอนเนาะสิใส่ตู้ไว้เบคอน
Well, I'd be interested to know
อันนี้ก็สิใส่ตู้เย็นไว้ให้กันบ่แยกอันนี้บ่แยก
Garage boy.
ตู้เย็นไว้
Oh, were the writer
ตู้เย็นข่อยเลิศสะเม็นแตนพี่น้องเอ้ยเต็ม นี่ซื้ออันขนมเส้นมา ขนมเส้นแห้ง ซื้อมา2ถุงขนมเส้นแห้ง
He's in the middle of summer.
เขาเขียนว่าไลเวียดนามมีว่าซั่น ก็สิอันบ้านเฮาก็ขนมเส้นนั่นแหละพี่น้องขนมเส้นบ้านเฮาน่ะไลสติ๊ก ขนมเส้นบ้านเฮา อ่อน ใส่นี่ไว้ ไว้อันเวลาเราสิเฮ็ดกินกับต้มแม่พี่น้องแม่
How would you describe
เวลาเราสิเฮ็ดกินกับมาต้มน้ำมันร้อนต้มข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวหอมมะลิ
Lydiard last night?
Definitely tense.
จากลาวเป็นตัวสีลาวเห็นไหมจ๊ะ
Might have had something to go
งามสิเลยสุดยอดเลยข้าวเหนียวนี่หอมนิ่ม แล้วก็สิใส่นี่ไว้
Mind you, probably had something to do with Mrs. Jones.
Gerald was dead set against his coming.
Max Jennings, he was the visiting
สบายดีกันสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ อันนี้กับไข่แน่อยู่สบายดีอยู่จ้ะ หนาวเสีย มันเป็นมันฝรั่ง มาเฮ็ดอันชิป
We've been here
โรตีเนอร์ เฮ็ดหยังก็ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยกับขนมอีหล่าเวลาไปโรงเรียนอีหล่า
Did you know his wife? No. He never spoke about her. I asked him once.
เป็นกล่องกับอาหารหมาน้อย ซื้อของบ่ค่อยหลายมื้อนี้ หมดอยู่ประมาณ200กว่าบาทพี่น้องบ่ค่อยหลายน้อยๆจอกๆแก๊กๆอาหารหมา
Brian and I, we went to bed straight away. Brian was asleep the moment his head touched the pillow. Sound asleep.
แล้ว อันนี้นมอีหล่า ไปใส่ตู้หลัง
Not immediately.
นมอีหล่าไปโรงเรียนไปกิน โรงเรียนแต่ละกล่องสองกล่องแล้วแต่เธอ
And I did hear a car pull away. It must have been a little after midnight.
Well, that could have been Gerald Hadley's car.
No, Gerald's car was stolen the other day in Corsham.
She was definitely right about that husband of hers.
ใส่ตู้ หลังพี่น้อง ตู้นี้มันเต็ม
That is why I must try and
เต็มแล้วเต็มแล้วใส่ตู้หลังกับขนม ขนม มาให้ ลูกสาวอีหล่าคำแพงน้องแก้ว
That 83 to 90.
แล้วชีวิตมันๆพี่น้อง
They didn't teach
กับเนย เนยเลยนั่นไว้อันนี้คือว่าน่ะ มองไว้แล้วพี่น้อง เต็ม หรือว่า
Library.
ความที่เต็ม
Science block over there.
ของมันบ่ทันได้หมดแหมพี่น้องก็พากันไปซื้อมาซื้อมาซื้อมาตุนไว้จังซี่แหมมันก็ ตู้มันก็บ่ว่างจักเที่ยแหมกับสุดา ตู้มันก็บ่ว่างจักเที่ย
Come here.
มันก็เลยเป็นเพราะซ้ำนี่ล่ะพี่น้องกับมันน้ำบักนาวน้ำบักนาว
Always
บักนาวอยู่สวนน่ะมันบ่ทันได้แก่เนาะก็เลยซื้อน้ำอันนี้มา
Back here.
เวลาข่อยใส่เฮ็ดหยังก็เอาน้ำเพิ่นเที่ยก็เอาเป็นหน่วย แล้วแต่สถานการณ์ที่เป็นหน่วยสิก็มีนี่ เป็นแบบหน่วยนี่ เป็นแบบหน่วยที่ซื้อมานี่ คันว่าอยากใส่น้ำเป็นขวดสิก็เอาแบบหน่วยสิมา สบายพี่น้องบ้านๆไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วแต่เธอหั่นล่ะ แล้วแต่ กับอัน ขนมพ่อใหญ่แบบนี้ลอรี่ลอรี่พ่อใหญ่ กับอันแกวีแกวีว่ามาเฮ็ดโรสดินเนอร์ก็เฮ็ดแกวีกินกับโรสดินเนอร์ สบายกับอันนี้ผงชีสเอามาเฮ็ดโรสดินเนอร์ เฮ็ดโรสดินเนอร์เอาโรยโรยโรยเนื้อโรยหยังนี่แหมจ้ะ แซ่บ มึงตู้เทิงเขาก็เต็มเลยพี่น้องแม่ เห็นไหมพวกเครื่องแกงพวกหยังข่อยมาใส่นี่ มีหมดอันนี้มันเป็นเครื่องแกง อัน red curry บ้านเฮาก็บ้านหยัง red curry บ้านเฮา อิหยังก็เอิ้นลืม แกงเผ็ดน้องก็แกงเผ็ดว่าซั่นบ่ขนาดลูกสาวยังฮู้ ลูกสาวดอดมัดแกงเผ็ดว่าซั่น ลืม ขนาดลูกสาวยังฮู้พี่น้อง ข่อยลืมพี่น้อง เห็นบ่กล้วยซื้อมา4หน่วยแกะออก ซื้อจักหน่วยก็ได้กล้วยนี่ มื้อนี้อีหลาเลิกเรียนเช้า เลิกเรียนมาเช้ามื้อวันพุธ นี่รถดินนี่จะข่อยว่า ใส่ตู้ไว้พี่น้อง ใส่ช่องฟรีซไว้ อันนี้ไก่เห็นไหมรถดินนี่ ใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง มันยามสิเฮ็ดกินก็จังเอาออกมาไว้
Policemen are just riding school plaza. They want
Evening all. Right,
ชีส
I'll be right back. Just think. See if it's
กับอัน chicken corn soup มาให้อีหล่ากินยามมื้อเช้าไปโรงเรียน ซื้อมา3อัน ซื้อมา3อัน นี่แหละพี่น้องกิ๊กๆจอกๆก็ เบิดไป200กว่ามื้อพี่น้อง
We've already spoken to your wife.
เท่านี้นึงก็ได้
Yes?
เบิดไป200กว่าดอลลาร์แพ็คนึงนะเห็นบ่หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวแต่อันนี้ก็สิแยกนี่เห็นบ่ แล้วก็ไก่
Can you tell me
เดี๋ยวไก่ 3แพ็คก็สิแยก
visiting writer
แล้วขนมปังก็ไปใส่ช่องฟรีซให้อีหล่า
A reactionary fossil. Not a clue about contemporary drama. Hardly surprising when you consider the stuff he turns out.
You don't like his books?
I haven't read them.
But it was you who invited him.
Only because Gerald got so uptight.
แล้วล่ะพี่น้อง ไปดอกวันนี้เดี๋ยวเขาสิแยกไก่พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าหวัดดีจ้าฮักสุขุสุคนล่ะหวัดดีจ้า